<coughs> มา โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ embed Welcome mimu นะครับ ก็ล่าสุดณตอนนี้นะครับว่าทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอ่าขั้นแรกนะครับให้ทุกคนอ่าสร้าง Discord มาเนาะก็เดี๋ยวเราจะสร้างอ่าสมมติเราสร้างเป็นนี่นะครับ ก็ตั้ง text ไปก็ได้ Channel Text นะครับว่ายินดีต้อนรับ โอเค พอเราสร้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาถ้าเรามี setting อ่าบทบาทอ่าถ้าเรามีอ่ายศอย่างเช่นยศ member นะครับ ก็เดี๋ยวเราอ่าสร้างมาแล้วกันนะครับ ง่ายๆอ่า member เอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับก็ member ประมาณนี้เขียนบันทึกอ่ะผมลืม <laughs> ผมลืม add อ่าตัวบอทเข้ามานะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราสร้างบทบาทนี้ขึ้นมาก่อนเนาะบอทกดบันทึกไปนะครับ แล้วก็การอนุญาตของบอทนะครับ ผมก็จะให้เป็นผู้ดูแลไปเลยนะครับ โอเค แล้วทีนี้เรามาในส่วนของการเชิญบอทเข้ามานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เชิญบอทเนาะ ก็อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ใต้ description เนาะ ก็โอเคเข้าลิงก์นี้ผมมานะครับปึ๊บเดี๋ยวมันก็เด้งเข้ามานะครับ กดไปที่ invite นะครับ ทีนี้ ทีนี้พอเรากดไปที่ invite ปุ๊บ มันจะเด้งมาที่ Discord เนาะ เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะเอาบอทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมจะเลือกเป็นคลิปสอนทำดิสโอเค แล้วก็ติ๊กในส่วนของตัวนี้ออกให้หมดนะครับ ติ๊กออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติ๊กออกนะครับ บอทมันจะสร้างยศขึ้นมานะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะลบ แล้วมันก็ลบไม่ได้เนาะ โอเค อ่า แล้วทีนี้นะครับ เราให้สร้างหมวดหมู่มาหมวดหมู่หนึ่งนะครับ เป็นหมวดหมู่ อ่า ซี เอ็ม ดี นะครับ หรือว่าเราจะใช้คำว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามถนัดเลย แต่ส่วนผมจะถนัดใช้คำว่า ซี เอ็ม ดี มากกว่านะครับ ก็ทีเนี้ยพอเราสร้างมาแล้วนะครับ แป๊บนึงยาดมผมตก โอเคเจอยาดมละ <coughs> ทีเนี้ยพอเราสร้างตัว ซี เอ็ม ดี มาแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าข้อความอะไรก็ได้ที่เราเอ่อถ้าหรือว่าเราเข้าใจอะไร เราก็สร้างมานะครับ แต่ว่าเป็นหมวดหมู่แบบว่าเป็นช่องส่วนตัวเนาะ เราอย่าลืมติ๊กตอนสร้างหมวดหมู่ไว้นะครับ ว่าเป็นช่องเอ่อส่วนตัวอ่ะทีเนี้ยอ่าผมจะกดบวกมานะครับ แล้วเขียนคำว่า welcome เพื่อที่ว่าเราจะจำชื่อ embed เราได้เนาะ อ่ะทีเนี้ยพอเราสร้าง channel ขึ้นมา channel text นะครับ เป็น welcome แล้ว เราพิมพ์ทับ create นะครับ อ่า embed m ทับ embed นะครับ create นะครับ แล้วก็กด enter ไปก็ได้หรือกด tab อ่ากด space bar ไปก็ได้นะครับ หรือว่า tab อันนี้ tab ผมไม่มั่นใจ แต่ว่าผมกด space bar เนาะ แล้วก็ทีนี้เราตั้งชื่อ embed นะครับ ผมใช้คำว่า welcome เพื่อที่ให้มันจะเข้าใจง่ายนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยเรามาในส่วนตั้งค่าอ่า title นะครับ แล้วก็ description หรือว่าหัวข้อ แล้วก็เนื้อหา แล้วก็เป็นสีนะครับ ซึ่งผมจะมาในส่วนของ title ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง title เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวเครื่องหมายอย่างนี้ แล้วก็ server name หรือเปล่าผมจำไม่ได้ T N A M E ปะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคนะครับ เราก็จะได้มาประมาณนี้ ซึ่งผมใช้ตัวนี้ว่าสอนทำคลิปเนาะ เราสามารถตกแต่งใส่อีโมจิได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองก๊อปก๊อปตัวที่ผมทำไว้ดูนะครับ ก็อ่าเป็นอีโมจิประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว description เนี่ยเราใส่ไป ส่วนนี้เราอาจจะแบบว่ายินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็เป็นอีโมจิปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นยินดีต้อนรับเป็นอีโมจิทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น server name ที่เราสร้างเนาะนะครับ ก็คือชื่อของเซิร์ฟ Discord ของเรานะครับ ส่วนตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใส่เนื้อหาอะไร อ่ะ สมมุติผม อย่างนี้นะครับ สมมติสักอยากจะใส่สักสี่อันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่ายินดีต้อนรับอะไรอย่างงี้ครับ ต้อนรับ อืม ยังไงดี ดีต้อนรับ user นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าสามารถทำอย่างนี้ได้ไหมอ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวผมอาจจะขอลองนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่จริงๆแล้วมันก็ใส่แค่ user อย่างเดียวก็ได้นะครับ เข้าสู่ Discord อย่างเงี้ย Discord ของเรา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความ create ของเรานะครับ ว่าเราจะใส่ข้อความอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าคุณเป็นสมาชิกชิกคนที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปอาจจะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปดูตัวโค้ดนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง อ่านี่นะครับ server เขา member member เขานะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่ง เราก็ใส่ไปกดแก้ไปคลิกตรงนี้นะครับ ก็ใส่ไป server member เขาคุณเป็นสมาชิกคนที่ อย่างนี้ก็แบบอาจจะใส่อีโมจิอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำแบบ ลวกๆเนาะเพื่อที่จะให้เข้าใจแบบ ง่ายๆนะครับ เป็น แล้วมันก็จะได้รวดเร็วด้วยนะครับ อะไรอย่างนี้ <coughs> แล้วก็ ใส่เป็นอะไรดี ก็แบบ ขอให้ สามารถสมมติถ้า สมมุติว่าถ้าเราทำเป็นดิสแบบว่าค่อนข้างที่จะต้องให้กดปุ่มหรือว่ากดอีโมจิเพื่อรับยศอะไรเงี้ย แล้วก็ ไปคัดลอกมาก่อนก็ได้นะครับ ไปคัดลอกตัว ไอ ดี อ่า อย่าง ไอ ดี ตัวนี้ นะครับ <coughs> อ่ากดมาที่นี่นะครับ เป็น ไอ ดี โลอะไรเงี้ย เอ้า เมื่อกี้ผม ไม่ได้นี่หรอ ช่างมันเถอะนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าเขียนไง แต่ว่า ก็จะค่อยมาแก้นะครับ ก็อาจจะเป็น อะไรนะ สามารถ สามารถ รับ ยศ ชึบ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวนี้ เอา แล้วก็ตัวเครื่องหมาย เอ่อ แอด นะครับ อยู่ไหนอะ เอ่อ โอเค แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่เราคัดลอกมานะครับ เพื่อเห็นห้องอะไรเงี้ย เพื่อเห็นห้องปึ๊บ แล้วก็ กด อีโมจิ อะไรเงี้ย รับ ยศ ได้ที่ห้องนี้ อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ แชทไป แล้วก็ สมมุติเรา อันนี้สมมติยังไม่ได้มีตัวทำอีโมจิรับยศเนาะ ก็แค่ทำทำมาก่อน แต่ว่าอาจจะสอนใน อี พี หน้านะครับ ทำอีโมจิรับยศนะครับ ก็แบบว่า ช่อง กด รับยศอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าความ create ของเราว่าจะ create ยังไง แล้วก็ copy มานะครับ เป็น ไอ ดี อ่ะ ก็แบบ ประมาณนี้ อ่ะ แต่เหมือนเผื่อว่าตัวโลตัวห้องผมจะ อันนี้ผิดนะครับ อาจจะต้องมีตัว add ด้วยนะครับ add แล้วก็เป็นเครื่องหมาย อ่า ตัวเนี้ย and add and นะครับ ผมอาจจะลืมเครื่องหมาย at at ไปนะครับ อ่ะใส่ไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่สามารถรับยศ member เพื่อเห็นห้องกดอีโมจิได้ที่ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเด้งมาอะไรประมาณนี้ครับ ก็มาในส่วนถัดมานะครับ เรามาในส่วนของ edit นะครับ เราจะมา edit ในส่วนของรูปภาพกันก่อนนะครับ thumbnail เราจะใช้เป็น thumbnail ก็คือรูปเล็กๆเนาะ เราจะใช้เป็นปุ๊บ user avatar นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า รู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือใครนะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นละ แต่ว่าถ้าเราไม่พอใจในสีตรงกรอบตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ด้วยการตรง hex color นะครับ อย่างโค้ดสีอย่างเงี้ย เราก็สามารถหาใน Google ได้ เอฟ อี ศูนย์ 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 ก็จะเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบ ศูนย์ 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 อะไรอย่างเงี้ย สีดำหรือเปล่าผมจำไม่ได้ อ่ะ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็ผมว่าชอบสีแดงมากกว่าจะเป็น อ่า แบบนี้ ก็เป็น เอฟ อี ศูนย์ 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 อันนี้ก็วนกลับมาสอนนิดนึงนะครับ ที่ผมก็อาจจะแบบว่าสอนแบบงงๆนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาแก้ตรงเซิร์ฟเวอร์เขานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลืมกด submit ไปนะครับ โอเค นี่แบบคุณเป็นสมาชิกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถที่จะอันนี้ได้ไหมแต่ว่าน่าจะไม่ได้หรอกมั้ง เพื่อให้มันตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะต้องจุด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 ว่าไม่ได้นะครับ แต่ว่าโอเค ช่างมันนะครับ ผมจะทำผิดช่องปะอันนี้เพื่อเน้น อ่ะ นี่ไง ทีนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ละ <coughs> เป็นตัวหนาละนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนการใส่ของรูปนะครับ ก็วิธีการทำรูปให้เราสร้าง สร้างมาสัก channel หนึ่งนะครับ เป็นการส่งรูป อ่ะ ส่งรูปอะไรเงี้ย พอเราส่งรูปมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนก็อัปโหลดรูปลงไปนะครับ อย่างผมก็ได้อัปโหลดไว้แล้วนะครับ นี่ อ่ะ คัดลอกลิงก์มานะครับ มาที่ตัว Welcome นะครับ ที่เราทำไว้ อยากขอย้ำนิดนึงนะครับ ว่าตรงนี้ก็ห้ามลบนะครับ อย่าลบนะครับ เก็บไว้สำหรับผมนะ รู้สึกว่ามันโอเคมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าลบไปแล้วผมไม่มั่นใจว่ามันใช้คำสั่งอะไรที่เรียกกลับมานะครับ ผมก็เลยแนะนำที่จะไม่ลบมากกว่านะครับ <coughs> อ่ะ แล้วมาในส่วนตอนนี้นะครับ เราก็ทำเสร็จละนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยขึ้นวิธีการตกแต่งขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะตกแต่งไง เราใช้เป็นไฟล์ zip หรือว่า พี เอ็น จี ได้หมดเลยนะครับ แล้ว หรือว่าเราจะใช้เป็นตัว thumbnail เนี่ยใช้เป็นโลโก้ Discord ของเราก็ได้ ถ้าเราทำไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่งรูปอัปโหลดมานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็แก้ตรง edit image นะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้คือ time stamp นะครับ ก็คือระยะเวลาล่าสุดนะครับ ว่าคือตอนนี้มันส่งมาตอนกี่โมง สมมุติผมพิมพ์ yes ไปนะครับ ก็มันจะขึ้นตรงนี้ด้านล่างนะครับ ว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วส่วนอ่า footer text นะครับ ก็คือ ก็คือแบบว่าเป็นข้อความช็อตสุดท้ายนะครับ แล้วก็แบบว่าอาจจะเป็นแบบขอให้สนุกนะ อะไรเงี้ย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ create ยังไงนะครับ อืม ส่วนตรงนี้นะครับ ผมถามว่า อยากให้ยุ่งไหม ผมคิดว่าก็ก็ได้นะครับสมมติเราตั้งมามันจะเป็นข้อความเล็กๆนะครับ มันจะเป็นข้อความเล็กๆตรงนี้ แต่ว่ามันผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ประมาณนี้ อ่ะสำหรับผมเนี่ย ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคละ และทีเนี้ยเราจะเซตเวลามี member เข้ามา เราจะเซตให้มันห้องที่เราต้องการที่จะโชว์ว่า member คนเนี้ยเข้ามาในห้องนี้ยังไง อ่า เราจะดูว่าใครเข้ามา สมมตินะ member เข้ามาอย่างเงี้ย มันไม่รู้ว่า เฮ้ย เข้ามาแล้วนะ มันไม่รู้ว่ามันจะแจ้งเตือนในห้องไหนอะไรไง คือเราต้องมา setting ก่อนนะครับ ด้วยการใช้คำสั่งอ่า set นะครับ เราจะเป็น set greet channel ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ set channel เราก็เลือกเป็น channel ที่ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้ามันได้มันจะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ตรงนี้สามารถลบได้นะครับ แต่ตรงด้านบนผมแนะนำไม่ให้ลบดีกว่านะครับ ต่อมาก็คือ ทับ set นะครับ greet อ่าไม่ใช่ greet channel แต่เป็น greet อ่า message นะครับชึบแล้วก็พิมพ์คำสั่งไปนะครับ ด้วยการพิมพ์แบบนี้นะครับ embed อ่าแล้วก็ตัวเครื่องหมายแบบตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไร แล้วก็ชื่อ embed ที่เราตั้งไว้นะครับ welcome ผมลืมอธิบายนะครับในตัว embed เนี่ย เราสามารถตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามเราสะดวกตามที่เราเข้าใจนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ สมมุติว่าเราไม่มีเพื่อนนะครับ ที่ช่วยแบบว่า เอ้ย กดเข้าที่ไหนดี เราอยากรู้ว่ามันขึ้นไหม อันนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ทับ test นะครับ แล้วก็ greet r e t นะครับ ปุ๊บ อ่ะ enter ไปนะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้นมาละ อ่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ ก็บอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นวิธีที่ง่ายแล้วครับ เพราะว่าแต่ก่อนจะต้องมาพิมพ์คำสั่ง เอ่อ embed อะไรอะ embed description edit description อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมาแก้คงแก้ไขอะไรเงี้ย ข้อความมัน มัน เอ่อ วุ่นวายนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเขาทำมาแล้วก็ให้เรากดแก้ตรงนี้ได้แล้วง่ายๆนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วย อืม ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทำ embed welcome นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะมาสอนในการทำในส่วนของ boost นะครับ หรือว่าในส่วนในการทำของ เอ่อ emoji รับยศ หรือยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย คำพูดคำจาอะไรอาจจะดู คำพูดคำจาไหนอาจดูไม่เหมาะสมนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากสื่อสารแบบเป็นกันเองเนาะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า